โอเค สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง KimZaOnLinE นะ ก็ ไม่มีอะไรมาก คืออยากจะมาบอกเรื่องช่องก่อนนะครับ ตามจริงช่องเนี่ย คือ จะพูดว่าไงดี ก่อนหน้านี้คือที่ ทำคลิปไปนะครับ เอาตอนแรกเลยว่าจะทำเป็น ช่องที่ลงข้อมูลความรู้เกี่ยวกับการ ซ่อมรถซ่อมคอมอะไรทั่วไปแหละเนาะก็ให้มันเป็น vlog กันแล้ว แต่ทีนี้ก็มีปัญหาเรื่องส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงิน เยอะแยะมากมายเลย เยอะมากนะครับไม่รู้ผมจะ อธิบายยังไงดีอะนะ แล้วทีนี้ก็ พอเราโดนมรสุม อะไรเข้ามา มากๆนะครับ พอโดนเข้ามามากปั๊บคือมันหมดไฟหมด passion หมดความมั่นใจหมดไปทุกสิ่งทุกอย่างอะ แล้วทีเนี้ย มันมีช่วงหนึ่ง YouTube ก็ส่ง เมลมา ถ้าคุณไม่อัพคลิปภายใน1 เดือน เราจะทำการ อะไรนะ ระงับการจ่ายรายได้จาก YouTube แต่ไปดูมันเลยไปแล้วเพิ่งจะไปดูอีเมลทีหลังโดนลดทีนี้ เขาให้ปั่นใหม่ <laughs> ให้ปั่นใหม่ ก็คือต้องให้คน ดูนะครับก็คือต้องให้คนดูประมาณ 4,000 ชั่วโมงขึ้นไปทีนี้พอมานั่งทำใหม่ ผมก็ทั้งย้ายที่ทำงานทั้งอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่หลายอย่างนะครับตอนนี้ก็ย้ายมาทำงานอยู่ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์อยู่แถวจังหวัดมหาสารคาม นะครับแล้วก็ว่าจะกลับมา อัพคลิปเหมือนเดิมนั่นแหละ ตอนนี้ราคานี้ก็คือ ผมก็เลย มันไม่มีความเตรียมพร้อมอะไรสักอย่างเลยอะคือแบบ คุณเข้าใจใช่ไหม ตอนเนี้ยคือผมขาดความมั่นใจในตัวเอง ขาดแบบไม่มีสติสตังค์ด้วยอะทุกอย่างเลยถ้าทีเนี้ยที่ออกมาพูดอย่างเงี้ยคือผมอยากจะบอกว่าผมจะ เริ่มกลับมาแล้วนะก็คือว่าจะเริ่มทำ คลิป ลงแต่ทีเนี้ยไอ้ที่ผมลงเกมไม่ก่อนหน้านั้นน่ะลงของไอ้ Genshin Impact อะคือไม่ให้ช่องมันเงียบไปเฉยให้รู้ว่าผมมีการเคลื่อนไหว นะครับแล้วก็เป็นเกมที่ผมเล่นทุกวันนะมันเป็นเกมที่ผมเล่นทุกวันแล้วก็ชอบด้วยการเป็นการส่วนตัวนั่นแหละนะครับก็เลยจะมาบอก แนวทางในการทำช่องต่อไปนี้นะครับก็คือ หนึ่งละ <coughs> ตอนนี้คือผมมี กล้อง Action Cam ตัวเก่าๆที่ใช้ติดหมวกกันน็อกอยู่อ่ะ ก็จะเป็น SA 4000 ก็จะเอาตัวนี้แหละก็คือจะมา ติดหน้าอกนะครับ อุปกรณ์ เนี่ยก็จะเป็นพวกอย่างเงี้ยพอดีกล้องเสียบคาคอมไม่อยู่นะก็จะเอาตัวนี้แหละเดี๋ยวจะบันทึกการทำงานไปด้วยก็ขออนุญาตทางร้านแล้วที่ทำงานนะครับว่าจะมีการบันทึกเกี่ยวกับพวกเกี่ยวกับงานซ่อมรถอะไรนู่นเนี่ยผมก็จะมาตัดแล้วก็จะมาอธิบาย ถ้าเวลาเจอแบบเขาเรียกว่าไงเป็นงานแบบ เอาไว้ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับไว้เป็นความรู้ร่วมกันนะแล้วก็อันที่สองเรื่องเกมเนี่ยผมก็ยังยืนยันว่ายังจะอัพเรื่อยๆอยู่ผมจะแยกเป็น playlist ของแยกกันเอาไว้นะครับก็คืองานซ่อมรถก็จะแยกเป็นอีก playlist หนึ่งแล้วก็ ของเจนชินก็จะเป็นอีก playlist หนึ่งแต่เจนชินเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ทำใหม่ละจะทำเป็นเหมือนประมาณว่าผมจะไม่อัพเป็นวันต่อวัน มันรู้สึกว่ามันดูน่ารำคาญแล้วคลิปมันเกลื่อนผมก็จะใช้เป็นวิธีก็คือ จะเล่นเป็น quest นั้นให้จบเป็นกิจกรรมนั้นให้จบไปก่อนแล้วค่อยมาทำสรุปทีเดียวแล้วโพสต์ลงดีกว่าเพราะว่า บางคนเขาไม่ได้อยากดูเขาไม่ได้อยากมาดูเราบ่อยๆพร่ำเพรื่ออะไรขนาดนั้นแล้วก็ ในช่องผมอะตั้ง 30,000 คนอะคือส่วนใหญ่จะติดตามมาจาก งานซ่อมรถแล้วก็พวกซ่อมคอมนะครับแต่คอมที่ผมหยุดไปเนี่ยเพราะว่าคือผมไม่ได้ทำนานแล้วแล้วก็ตอนนี้ยังไม่ได้มีโปรเจกต์ที่เริ่มนะครับช่วงนี้ก็เงียบๆไปก่อน เพราะว่าของพวกนั้นมันต้องค่อนข้างใช้ทุนสูงนะ แล้วก็จะมาพูดอีกเรื่องนึงคือ เรื่องการทำคลิปเนี่ยคือมันมีค่าใช้จ่ายนะครับมันมีค่าใช้จ่าย ทำคลิปมีค่าใช้จ่ายยังไงก็คือ จะพูดว่าไงดีล่ะ บางคนบอกว่าอยากให้ผมลงอะไรที่มันชัดเจน ตามจริงมือถือเครื่องที่ผมกำลังทำกำลังลงคลิปเนี่ย <coughs> ชัดเจนนะแต่เราไม่สะดวกในการถือ แล้วก็ตอนนี้เพิ่มเมมเครื่องไม่ได้นะครับเพิ่มเมมเครื่องไม่ได้มันแค่128กิกถ้าเราอัดทั้งวันไหนจะแบตไหนจะ ปริมาณความจุนะครับพอเราอัดไปแล้วอย่างมันดูเก้งก้างเวลาทำงานถ้าผมเอามาติดหน้าอกตรงนี้ใช่ไหมมันจะดูแบบ เกะกะมันเกะกะแล้วก็มี ความเสี่ยงที่จะทำให้มือถือเสียหายด้วยนะครับผมก็เลยใช้ Action Cam แต่ Action Cam ตัวนี้มันเก่ามากนะครับมันเก่าค่อนข้างจะเก่าเอาพอสมควรเลย นั่นก็คือภาพอาจจะไม่ชัดไม่อะไรเลยนะครับ ก็เลยจะมาบอกแล้วก็ทีเนี้ยที่ทำแล้วตอนเนี้ยรายได้ผมอะ ผมทำงานรายวัน แค่วันละ500แล้วผมก็มีภาระทั้งจ่ายงวดรถแล้วก็จ่ายหนี้สินเก่านะครับไหนจะค่าข้าวอะไรก็คือเอาง่ายๆซะว่าต่อให้ผมทำ30 วันได้ 15,000ก็ไม่เหลือเก็บไม่เหลือเก็บเลยนะ แล้วทีนี้ก็มาเข้าประเด็นเลย หลังจากคลิปเนี้ยผมจะเริ่มเอาข้อมูลเกี่ยวกับการซ่อมรถความรู้มาโพสใส่นะครับแต่ว่าชัดไม่ชัด ก็อย่าว่ากัน ผมจะไปอัดมาก่อนแต่ผมจะไม่พูดใส่กล้องนะแล้วก็จะมาตัดต่อแล้ว เอาที่มันดูสาระสำคัญแล้วเอามาอธิบายทีหลังแล้วก็จะไม่ลงพร่ำเพรื่อนะครับผมก็จะไม่ลงพร่ำเพรื่อ นั่นแหละ ส่วนใครที่บอกว่าอยากให้ผมทำคุณภาพคลิปให้ดีกว่านี้ผมบอกตรงเลยนะ รายได้ 15,000 พร้อมกับมีภาระผมไม่สามารถ แน่นอนนะครับอันนี้พูดตรงนะผมหน้าด้านขอโดเนทนะก็คือเอาตามศรัทธาเลยใครเอามาส่งมาทางแชท Facebook นะครับผมส่งสลิปทางแชท Facebook จะสะสมไว้ตามจริงผมมีเป้าหมายเป็นกล้องของ SJ Cam นั่นแหละแต่ว่าจะเป็น ตัว ผมเล็งไว้เป็น SJ Cam ตัว8 Pro นะครับราคามันจะอยู่ที่ 6,690 บาทนะครับแล้วก็จะมีพวกอุปกรณ์จุกจิกจุกจิกประมาณ1,000 กว่าบาทเพื่อที่เอาไว้ทำ คอนเทนต์เกี่ยวข้อมูลความรู้ในการซ่อมรถ แล้วก็การซ่อมรถเนี่ยคือผมจะเน้นไปทางงานหน้าร้านก็คือจะเป็นแบบงานเรียวเลยก็คือแบบประมาณว่ารถคันนี้นะเจอปัญหานี้นะสภาพนี้นะเราจะมาลงนะครับ เพื่อ เป็นรายได้เสริมเล็กน้อยทาง YouTube ไม่มากก็น้อยนะครับแต่ถ้าใครอยากให้ผมจริงจังกับเรื่องพวกนี้อันนี้ผมพูดตรงเลยผมหน้าด้านขอนะมาขอโดเนทนะครับผมก็คือเอาตามศรัทธาเลย5 บาท 10 บาทเอาหมด นะครับเดี๋ยวผมจะลงเป็นเบอร์ไว้ก็ จ่าย ก็โอนกันมานะโอนกันมาบริจาคโดเนทกันมานะครับแล้วก็ส่งมาทางสลิปทาง Facebook แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการจดเอาไว้นะครับถ้าในเมื่อยอดถึงเมื่อไหร่ปั๊บในการสั่งซื้อเรื่องอะไรผมจะเอามาลงให้เป็นสาธารณะให้ดูว่าเงินที่พวกคุณให้ผมมาเนี่ย คือ ผมได้ทำตามที่ ร้องขอแน่นอนนะ อย่าว่าผมเลยนะจริงๆคือผมก็อยากทำอ่ะคืออยากกลับมาทำเสียดายช่องตั้ง 30,000 นะครับผมตั้งสามคนติดตามตั้ง 30,000 แล้วก็มันก็ค่อยๆลดทีละแบบเดือนละ5เดือนละ20 30 คนแค่เราก็ไม่อยากให้มันลดอ่ะจริงๆเราไม่อยากให้มันหายไปนะครับผมอยากทำเป็นช่องที่นี่อยู่นะ นั่นแหละแนวทางของช่องก็อย่างที่ผมบอกคือผมจะลงเป็นข้อมูลเกี่ยวกับงานหน้าร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์เป็นหลักนะครับก็จะเป็นอาการนู่นนี่นู่นนั่นวิธีเทคนิคนู่นนั่นนี่นะครับส่วนของเกมก็ยังจะอัพอยู่แต่จะเน้นไปทาง สรุปเลยดีกว่า นะครับเป็นทางสรุป ผมจะไม่โพสต์พร่ำเพรื่อให้มันดูรกแล้วก็จะ เอาให้มันพอดีอ่ะก็คืออาจจะลงสัก จะเรียกว่าไง พวกงานรถอย่างเงี้ยถ้ามันแบบสะสมมาเยอะหน่อยก็อาจจะลงถี่ประมาณสัก 2-3 วันไฟล์หนึ่งหรือว่าอาจแต่ว่าพยายามจะลงทุกอาทิตย์แล้วกันนะ ใครก็ยังไงผมก็มาขอกำลังใจแหละมาขอแบบแนวทางคำแนะนำใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ช่วยพิมพ์มาแนะนำมาบอกผมหน่อยก็ได้ผมขาดความมั่นใจนะครับแล้วก็ ส่วนเรื่องการที่ผมมา พูดโง่ๆขอเงินอย่างเงี้ยคือ ด้านอายอดอ่ะและอย่างผมก็ จะเรียกว่าไงก็อยากทำก็คือมีข้อแลกก็คือมีสิ่งที่แลกเปลี่ยนแหละถ้าคุณให้ผมก็ให้ผมแล้วผมก็จะให้คุณเท่าที่ให้ไหว นะครับผมก็เท่าที่ให้ได้ ทุกอย่างมีการแลกเปลี่ยนนะครับก็คือมันไม่ฟรีหรอกนะครับผมไม่มีอะไรฟรีบนโลกนี้แต่ว่าก็พยายามจะแฟร์ให้มากที่สุดนะครับ ผมก็จะเรียกว่าไงวะอยากเกิดอะแต่ไม่ได้เกิดแบบชนิดว่าปังบึ้มบ้าเมื่อคือเอาแค่แบบ ให้เรารู้จักกันนะอะไรอย่างเงี้ย สักวันหนึ่งเราอาจจะต้องช่วยกันในจุดไหนจุดหนึ่งก็ได้นะครับผม ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็คงจะเป็นเรื่องนี้แหละก็คือเรื่องแนวทางการทำคลิปแล้วก็เรื่องการขอโดเนทอะไรนู่นนี่ยังไงก็ขอขอบคุณมากกับทุกท่านที่ยังไม่กดยกเลิกติดตามและยังมาดูคลิปเกมที่ผมโพสต์เลอะเทอะทุกวันมันก็ยังมีอยู่นะวันหนึ่ง5 วิว 10 วิวก็เอาแหละนะไงก็ขอบคุณมากแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้แหละนะครับผมยังไงก็ถ้าใครเต็มใจช่วยผมก็ช่วยกันมาแล้วกันนะถ้าช่วยกันมาแล้วกันก็ ส่งถ้าใครโอนมาจริงๆก็อย่าลืมส่งสลิปมาทางแชท Facebook แล้วกันว่าผมไม่ค่อยเล่น โซเชียลอื่นพวกอะไร IG ทวิตอะไรผมไม่ค่อยได้เล่นผมเล่นแต่ Facebook นะครับผมแล้วก็ YouTube ผมก็ยังจะอัพเกมอยู่นะครับผมยังอัพเกมเลี้ยงช่องคือไม่ให้ช่องเดี้ยงอะแหละ เสียดายเกียรมาปั่นใหม่ แล้วก็ไม่ยังไม่คิดจะแยกยังคิดไม่คิดจะแยกช่องเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะเรื่องแยกช่องอาจจะแยกช่องเกมต่างหากแหละแต่ว่าตอนนี้เอารวมๆไปก่อนนะครับผมแต่ว่าจะแยกเดี๋ยวจะจัด ระบบหมวดหมู่อะไรไว้ให้อีกทีนึงกันไงขอบคุณมากครับผม นั่นแหละมาแนะนำผมด้วยนะว่าควรทำยังไงต่อ ไปละบ๊ายบาย